สวัสดีค่ะ ชื่อพันภาวีมีธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อทอฝันค่ะ ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาเยอรมันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ แชร์สไลด์
พูดดีพูดดี
ยังไม่เริ่มเลยพี่
เดี๋ยว
มุกเดิมอ่ะ
มุกเดิมใช้ยันโลกบวชว่าเลย
กดอะไรนะ สกรีนเนาะโอเค
ได้กด share screen
เกือบ ลืม ไม่ได้เข้าซูมนาน
นานตรงไหนที่ที่แล้วก็ก็เข้า
โอเค
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้า
อ๋อ ขึ้นยังอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
กินแล้วครับไปสไลด์เลยเลย
เหมือนวันนั้นเราเดินทางไง
อืม
เดี๋ยวโอเค โอเคค่ะ ก็นะคะ วันนี้เนี่ยขวัญก็จะมาแนะนำหนังสือที่
มื้อนี้พ่อโทรเข้ามาหยัง
เอ่อเป็นหนังสือที่
บ่ได้อัดลูกไปรับสายพ่อนะ
ฝัน อ่านกี่ทีเนี่ยก็
ลูกโทรหาพ่อ
มีพลังบวกมากๆเลย เพราะว่าแบบมันทำให้ฝันเนี่ยลุกไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ ทำแบบออกกำลังกาย ไปทำอาหาร ไปฟังเพลงนะคะ มีแต่แบบ โอ้โห เขาเรียกอะไร มีแต่แบบ นั่นแหละค่ะ
หึ
โอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้านะคะ
เสียงมันไม่ขึ้น
หนังสือที่ฝันอ่าน และอยากแนะนำให้ทุกคนได้อ่านนะคะ ก็คือ
เอากล้องรูปไม่ขึ้น
นี่ค่ะ เนี่ย
โทรศัพท์พอดี
ทำไมไม่มาอ่านี่ไง The Believer แบบนะแบบนะคะ ขอโทษค่ะ วันนี้ป่วยนิดนึง ไม่สบายนิดนึง
เขาหามหัวบ่วะ
โอเคค่ะ หนังสือที่ฝันอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ นั่นก็คือหนังสือ The Believer คนประสบความสำเร็จคือคุณค่ะ หนังสือนี้นะคะ ก็คือเขียนโดยคุณนินอย รัตทีชานชินปวินนัทนะคะ ก็คือเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับตรีเพชรค่ะ
บ่แม่น
โอ้โหนอกจากเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะ ก็
<laughs> น้องไม่
ยังเขียนหนังสือมาให้พวกเราอ่านด้วยค่ะ
น้องไม่รู้จัก
มงกุฎทูตแล้วมงกุฎทูตแล้ว
อ๋อโมกุลทุนเหรอ ขอโทษค่ะ
ได้
ขออภัยค่ะ โอเคค่ะก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าเข้า
แม่หู
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เนื้อเรื่องเลยดีกว่า อ่ะ
ตอนนี้เขาเขียนหนังสือก็เป็นตีเพชรใช่ไหม
ก่อนที่จะเข้าถึง
เออใช่
นะคะก็คือฝันอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะคะ
ก็คือเก่งอยู่
ว่าทุกคนเนี่ยมีความเชื่ออะไร เรามีความเชื่ออะไร
อื
เชื่อเรื่องผี
ม
เชื่อใน passion ในการทำงาน หรือเชื่ออะไรคะ อ่ะ แล้วความเชื่อเนี่ย
น้องเสือเรื่องผี
มัน มาจาก มันมีแหล่งที่มา มาจากไหนเหรอคะ
เออโทรหาพ่อได้ไหมนี่
อืม โอเค
ได้ได้งั้น
งั้น
รอดู
นี่นะคะ ก็คือแปดแหล่งวัตถุดิบของข้อมูลในการสร้างความเชื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
หึ มาแม่ รหัสผ่านเร็วๆพ่อเขาอยากฟังสดด้วยลูก
หนึ่งเลยเนี่ย